พักไป3 มื้อเด้อพี่น้องเด้อ เสียงแหบนะครับผมก็ ธรรมดาละนะครับผมมันอากาศมันฝนตกนะครับฝนตกแล้วก็ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเด้อพี่น้องเด้อก็ ดูแลสุขภาพนะครับ เอามื้อนี้ครับพาพี่น้องมาเบิ่งควายงามๆนะครับผมควายงามสายเริ่มต้น นะครับผม แม่นางคู่กู้โลกแล้วก็ มีแม่งามๆอีกให้เบิ่งกัน 2-3 โตนะครับพี่น้อง มาทางบ้าน เสียยุทธเด้อพี่น้องเด้อเป็นนายห้อยสายไม้แต่ว่าก็ลงให้เล่าไปคลิปหนึ่งแล้วละนะครับผมก็ การตอบรับก็ถือว่าโอเคนะพี่น้องเฮาเดี๋ยวมื้อนี้มีควายให้เบิ่งอยู่ 2-3 โตเด้อพี่น้องเด้อ คุณ ควายเล่ามาแล้วนะครับเสียยุทธเด้อ พี่น้องเฮาเอาทักทายแฟนเพจนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม เป็นไดเฮาลงไปคลิปหนึ่งของหันได้รับการตอบรับโอเคอยู่เนาะ
ได้การตอบรับอย่างดีอยู่ครับ
ครับผมครับผมแล้วมื้อนี้ก็เอามาต้อนพี่ต้อนน้องเฮาอีกเด้อ
ครับผม ครับ เอามาตอน ครับผม
เอาเฮาวัดเบิ่งเขาได้บ่
ได้ครับ
โอ้แม่นี่บักย่างงามเลยครับพี่น้องหันตัวเรียกออกมาทางผมครับ135 เซนติเมตรนะครับผม135ทางใดครับนี่
ครับผม อันนี้ผมเอามาจากทางหนองบัวลำภูครับผม
ทางหนองบัวลำภูเนาะ
ครับเป็นสายพัฒนาครับ
ครับผมสายพัฒนาหนองบัวลำภูอายุประมาณจักปีแล้วครับ
จะเข้า3 ปีแล้วครับ
จะเข้า3 ปีเนาะ
ครับผม
เป็นสายทางหนองบัวลำภูแล้วก็
ครับ
ตัวนี้ก็หน้าแข้งใหญ่เด้อพี่น้องเฮาหน้าแข้งใหญ่เล็บงามมีกำไลเก่าด้านหลังนะครับผมกำไลเก่าด้านหลังกำไลหาด้านหน้าเดี๋ยวพายางเลาะเบื้องเล่าครับพี่น้อง เห็นนะครับผมโอ้ ท่ายดีเด้อพี่น้องเฮา
ผมจะไปเอาพัฒนาต่ออยู่พี่
โค่นหางก็โอเคนะครับผมใส่เล่าม่านบ่ครับ
บัวครับเพิ่นทับแล้วไปล่อตรวจท้องอยู่นะครับ
โอ้ล่อตรวจทองเนาะเพิ่นทับอีหยังไว้ครับ
เพิ่นทับบันคุ้ยบ้านนี่นะครับคุ้ย
โอ้ทับควายบ้านพ่อบ้านเนาะ
ครับผม
ทับควายบ้านพ่อบ้าน
ครับผม
เข้าว่าเท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้95ครับ
95เนาะ
ครับผม
95,000เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม ซ้ำนี่ก็ถือว่าใส่ได้เด้อพี่น้อง95,000นี่ก็ควายสูง135แต่สิเข้า3 ปีเป็นควายแม่นางลูกแรกเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวขอเบิ่งไกลๆเบิ่งก่อนจับได้บ่ฮึ
จับได้ครับผม
ไอ้หล่ามา โอ้เขาท่าได้พี่น้องเฮาโค่นเขาเราก็
เชื่องครับ เชื่อง
ถือว่าโอเคนะครับผมตาแต้มแก้มจ้ำ ผมก็คงบ่ต้องบรรยายหรอกครับพี่น้องผมเว้าไปหมดทุกคลิปแล้วแต่ว่ามีแฟนเพจ โทรมาหาผมนะมื้อนี้ว่าผมเบิ่งขวัญควายเป็นบ่ซั่นนะครับผมเบิ่งขวัญควายเป็นบ่จริงๆแล้วเนาะพี่น้องเฮา ให้เบิ่งตัวอย่างก็ได้ตัวนี้มีขวัญอยู่ ข้างขาหน้าเด้อพี่น้องเราก็มีเส้นพาดหลังไปนะครับผมเดี๋ยวเส้นพาดหลังไปเดี๋ยวให้เบิ่งครับพี่น้อง มีเส้นพาดหลังเราก็มาตกทางนี้ ถ้าพี่น้องติดตามคลิปผมมาตลอดนะครับผมสิพาไปเบิ่งคอกของไอ้หงสยามอยู่สีชมพู ควายดอนตัวที่เป็นแม่นางคู่กับหงสยาม สิมีขวัญลักษณะนี้ครับเป็นขวัญสองข้างแล้วก็มีเส้นคาดหลังไปแบบนี้เอื้อนว่าขวัญหาบเงินหาบทองเด้อพี่น้องเด้อ นี่มีขวัญสองทางอยู่ตรงกันนะครับแล้วก็เป็นเส้นพาดหลังไปจังซี่เด้อพี่น้อง อันนี้คือขวัญของควายตัวนี้เด้นะครับผมแต่ถามว่าเรื่องขวัญ ควายทุกตัวควรจะมีขวัญครับพี่น้องถ้าบ่มีขวัญนั่นคือเรื่องผิดปกตินะครับ <laughs> อันนี้คือของแท้เลยเด้อเนาะ
ครับผม
เสียยุทธเนาะ
ครับผม
เราต้องเบิ่งควายทุกตัวต้องมีขวัญครับ
ครับ
สิอยู่ไสก็สร้างต้องมีนะครับพี่น้องถ้าควายบ่มีขวัญนั่นคือผิดปกติเด้อพี่น้องมีขวัญอยู่หม่องใดดีหมดครับ ควายแม่นี่เปิด95เนาะ
ครับผม
น้องยุทธนะครับเขาก็
โทรมาเว้าได้ครับ
ถือว่างามๆนะครับพี่น้องโทรมาคุยกันได้นะครับผมเปิด95งามๆเลยนะครับแม่นี่สุดยอดมากๆครับ
ใหญ่ยาวครับ
มีขวัญหาบเงินหาบทองสูง135เส้นแต่ว่าเพิ่นรอตรวจทองเนาะ
ครับผม
โอเคโอเคครับผม โอ้ซื้อว่าใส่ได้ครับควายแม่นี่ครับพี่น้องเฮา ที่เด็ดเลยนะครับผม งามนะครับ
กินหญ้ากินง่าย
ครับผม
กินหญ้ากินดีครับ
นี่โค่นเขาเราก็เป็นส่งเขาอุ่มบาทนะครับผม นี่คือโค่นเขาควายใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ส่งเขาเป็นโค่นเขาใหญ่อยู่โค่นแล้วก็ปลายมาม่นๆจังซี่นะครับถ้าเป็นควายผูเขาเอิ้น เขาแก้วเขาค่ำเด้อพี่น้องเด้อ ส่งเขาอุ่มบาทครับ มาเบิ่งอีกแม่นางหนึ่งครับพี่น้องเฮาแม่นางนี่มีกำไรเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
ตัวน้อยตัวนี้
นี่กำไรเก่าจริงๆก็กำไรหาล่ะครับพี่น้องกำไรหาล่ะแต่ว่ามันมาสองเส้นคือยังควายแม่นี่คือมาสองเส้นเห็นบ่พี่น้อง เทิงหน้าเทิงหลังมาเส้นละสอง มาขาละสองเส้น บวกกันแล้วมันได้8นะครับผมก็เลยเพิ่มกำไรล่อเรือเข้าไปตัวหนึ่งเป็นกำไรเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ก็คือกันครับสายพัฒนาเนาะ
ครับผมสายพัฒนาครับ
สายพัฒนาเดี๋ยวเบื้องด้านหลังเรามีสวงพาดคือยังแม่เนาะนี่ควายตัวนี้ก็มีสวงพาดคือกันครับพี่น้องมีขวัญพาดคือกันนะครับผม มีขวัญอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็พาดมานี่เป็นเส้นพาดมาหลังจังซี่นะครับ พาดหลังมานะครับผม แล้วก็มาตกทางนี่นะครับผม คล้ายๆแม่เมื่อกี้นี่เลยนะครับเป็นขวัญหาบเงินหาบทองคือกันนะครับพี่น้องแล้วก็มีขวัญอยู่ท้ายทางนี้นี่ถือว่าเป็นปกติของควายเลยนะครับพี่น้องถ้าบ่มีขวัญนั่นคือผิดปกติเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งถ่ายเรา ตัวนี้จักปีครับ
ปี3 เดือนจะเข้า4 เดือนครับ
ปี3 เดือนสิเข้า4 เดือนเนาะ
ครับ
เป็นสายพัฒนาพ่อสิหูพ่อหูแม่เพิ่นบ่ครับ
ก็ เป็นตอนมาจากทางหนองบัวลำภูนะ
อ๋อทางหนองบัวลำภูคือกันเนาะเป็นควายสายหนองบัวลำภูแต่ว่าตัวนี้กำไรเก่าข้อ3อ่องเด้อพี่น้องเด้อเอาจับได้บ่ครับ
ได้ครับผม
ไม่ล่ะมา
เนาะ
โอ
เชื่องเลี้ยง้ง่ายแล้วครับ
นะครับผมโค่นเขาใหญ่เด้อพี่น้อง โค่นเขาใหญ่นะเขาควายยังบ่ทันได้มีบักเด้อพี่น้องอันนี้ก็ พี่น้องผู้เบิ่งเป็นก็ผมก็สิเบิ่งเป็นอยู่ดอกครับพี่น้องสูงเท่าไหร่ครับวัดเบิ่ง หันตัวเลขมาทางกล้องเลยครับ โอ้เขาต้องเขาทางหน้าตัวตั้งบัดใด สูงประมาณ125 เซนครับ125 เซนสายพัฒนาเนาะเปิดเท่าไหร่ครับ
ครับผม เปิดไว้50ครับ
50,000เนาะ
ครับผม
50,000เด้อพี่น้องเฮา
ต่อเลยครับ
คุยกันได้ตัวนี้ข้อ3อ่องกำไรเก่าครับ
ครับผม
งามแห้งนะครับกำไรเขาดีแห้งเดี๋ยวเบิ้งเล็บเรากัน
ครับ
จริงๆเล็บงามเด้อพี่น้องเฮาแต่ว่าเราไปเจียหินแต่ว่า
ฝนตก
ถือว่าโอเคถือว่าใส่ได้เลยนะครับผม ทอกันหมดนะครับ นี่ข้อ เอิกบักเผา โอ้งามงามพี่น้องควายแม่นี่ถือว่า สิเป็นควายสายอนาคตไปข้างหน้าเลยนะครับผมถือว่าใส่ได้เลย ครับผมเดี๋ยวเบิ้งถ่ายเราอีกคน
มาเริ่ม
โค่นหางดีนะครับพี่น้องหางเง่าเกือบหอดชีดินพุ่นละ พุ่นละ โอ้ถือว่าใส่ได้เลยนะครับตัวนี้ก็ ถือว่าสิเป็นควายใหญ่ในอนาคตอยู่นะครับผมถ้าอายุประมาณปี 3-4 เดือนเนาะ
ครับผม
ประมาณปี 3-4 เดือนก็ สูงขนาดนี้ก็ถือว่าสิเป็นควายใหญ่ควายแม่บอกไปนาอยู่ครับพี่น้อง
อันนั้น
อ้างเราก็ดีครับ
คนจะไปไกลอยู่ครับ
แม่นครับเรามีขวัญหาบเงินหาบทองพาดหลังทั้ง คือยังแม่เมื่อกี้เลยนะครับผมถือว่าใส่ได้เลยนะครับควายแม่นี่ โอ้มันไปหามาได้ทางใดเหรอ <laughs> โอ้ผู้หาเป็นก็หาได้พี่น้อง ถือว่ามีความพยายามนะครับพี่น้องเฮาก็ถือว่าเรา ไปหาควายได้ดีอยู่สิเว้าซะแท้เนาะนี่ควายแม่นี่ถือว่าใส่ได้เลยนะครับผม
เป็นแม่บอกอนาคตได้ครับ
เปิด50เนาะเบ้าหยุดเนาะ
ครับผม
ถือว่าโอเคครับใส่ได้ครับพี่น้อง50ผมถือว่าคุยกันสัก50นี่คุยกันได้เนาะครับนี่
ครับผมได้ครับ
คุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เอาจุดปุดดอกเด้อ
แมนครับผม
นะครับผมมีหยังก็
คุยกันได้ครับ
มีหยังคุยกับเจ้าของควายเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
คุยกับผมผมก็ตอบให้บ่ได้ดอกนะครับผมก็ได้แค่ว่าถามผมผมว่ามันพ่อเอาวะผมก็ว่ามันพ่อเอาหมดนั่นแหละครับ
ต้อง โทรมาคุยเลยครับพอเป็นยังครับ
ครับผม เพราะว่าผมถือว่าควายทุกตัวเพิ่นมีคุณค่าในตัวของเพิ่นเองหมดนะครับผมบ่ว่าสิเป็นรูปทรงใดแบบใดก็สร้างนะครับผมถือว่าดีหมดนะครับพี่น้องเดี๋ยวจับเบิ่งอีกก่อนอีหล่ามาลูกมา
ถูกไหม
หัวท้องงามๆครับพี่น้องโอ้นะครับผมพูดละ โอ้คนเขานี่ครับเขาแก้วมันเล่าสิเป็นปลายม่นๆจังซี่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าส่วนหลายน้ำควายเถือกควายผูมันสิเป็น วงขาวๆอยู่กลางนะครับผมย่ามแดดออกสะท้อนแสงเหลี่ยมม่งพุ่นละครับเอิ้นว่าเขาแก้วเขาค้ำควายดอนให้เบิ่งเขาค้ำควายดำให้เบิ่งเขาแก้วแต่ว่าอันเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ งามๆเลยนะครับผม สุดยอดมากๆเบิ่งตัวที่3ครับพี่น้องตัวนี้เป็นควายน้อยเด้อพี่น้องเด้อ มีกำไลเก่าด้านหลังนะครับผมกำไลเก่าด้านหลังแล้วก็ด้านหน้ากะพอล่างๆนะครับผมเป็นกำไลหาครับพี่น้อง ตัวนี้ข้อ3อ่องอุ้ยตาแต้มเต็มปีกผีเสื้อมาเต็มวงตาเลยครับ
ตาตาม
<laughs> จับได้นะครับผม
ครับผม
มาอีหล่ามาควายจักปีแล้วครับ
อันนี้ปี2 เดือนครับ
ปี2 เดือนเนาะ
ครับผม
หัวท้องงามๆครับพี่น้องนี่เบื้องหลังเรานะครับผม ตัวนี้ก็ เกือบจะเป็นขวัญผาดหลังจักน้อยนะครับพี่น้องแต่ว่ายังบ่ผาดนะครับ แต่ว่าข้อ3อ่อง กำไลเก้าด้านหลังกำไลหาด้านหน้าหางเง่านะครับ สายทางใดหูปะครับ
จะเอามาทางเดียวกันครับผม
มาทางเดียวกันเนาะ
ครับผม
เป็นสายพัฒนาคือกันเนาะ
ครับเป็นสายพัฒนาครับผม
ครับผมสายพัฒนาตัวนี้ว่าเท่าไหร่ครับ
ผมเปิดไว้47ครับ
47เนาะ
ครับผม
47ก็คุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อ
คุยกันได้ครับต้องโทรมาคุยครับ
ต้องโทรคุยเด้อพี่น้องบ่ว่าเปิด47ก็สิเอา47 หรือว่า47
ครับผม แม่ครับ
46 45มันต้องคุยกันนะครับพี่น้องเด้อเพราะว่า
ต้องโทรมาคุยกันว่า
โทรมาคุยกันผู้ลางคนก็ เนาะก็สิ
แต่ยังว่าเนาะครับ
คุยกันตามนั่นเด้อพี่น้องเด้อมัน แล้วอีกอย่างหนึ่งผมก็คุยให้บ่ได้นะครับพี่น้องว่าเดี๋ยวเพิ่นสิว่าผมขายควายเพิ่นนี่เว้าซื่อๆโลดผมบ่เคยขายควายให้ ผู้ใดนะครับพี่น้องคือนั่นผมมาถ่ายให้เพิ่นซื่อๆนะครับแล้วก็ ควายทุกตัวคือยังผมบอกแล้วว่าผมเห็นคุณค่าของเพิ่นหมดนะครับผม ถามผมว่ามันเป็นตาเอาบ่เว้าก่อนเป็นตาเอาบ่อาจารย์มันเป็นตาเอาหมดแหละครับสำหรับผม ผู้มาเห็นควายก่อนนะครับผมแต่ว่าเรื่องคะแนนเรื่องราคามันอยู่ที่พี่น้องเฮาจะคุยกับคนเรื่องกับคนเจ้าของควายเพิ่นนะครับพี่น้องถ้าเฮาอยากได้เฮาจริงใจแสดงความจริงใจอีหลีผมคิดว่าบ่มีอิหยังยากครับพี่น้อง
นะครับ
โดยเฉพาะคนอีสานเฮานี่หังคุยกันง่ายนะครับผมมันบ่มีหยังเกินการคุยกันดอกเนาะแม่นบ่เบาหยุด
ครับ แม่นะครับผม
เอาวัดเบิ่งครับสูงเท่าไหร่ แม่นี่บ่ถึง125ดอกพี่น้องเอาเข้าไปเบิ่งไงครับ ประมาณ123เซนครับ
23 23 24ครับ
นั่นครับประมาณนี้บวกลบเอาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าถือว่าเป็นแม่นางน้อยที่ถือว่าก็ใส่ได้นะครับพี่น้อง47นี่พี่น้องคุยได้ก็ถือว่าโอเคเบิ่งเอิกบักเผาเรานะครับผมพูดล่ะ
งาม
เอิกบักเผาเราก็ใส่ได้เด้พี่น้องเฮาถือว่าโอเคเลยข้อ3อ่องตาแต้มแก้มจ้ำปีกผีเสื้อเขาเต็มวงตาคือกันนะครับถือว่าใส่ได้คือกันนะครับควายแม่นี่บ่ขี้ไล่นะพี่น้องเฮา เบิ่งหุ่นโลบนหุ่นดีอยู่เด้นี่บ่ธรรมดาเด้ครับนี่
หุ่นดีครับ
โอ้ สุดยอดเลยนะครับ
งาม
เอาไปแม่นางคูนี่ทั้งสองนี่ลดอีกพิเศษเนาะ
ผมเปิดคันคู่นี่ผมเปิดไว้90ครับ
47กับ
ครับเปิดไว้
50 แต่ว่าคันเอาไปสองตัวนี่ให้
ครับผมเปิดคู่ 90 เลยครับ
90คุณพี่น้องลงไปตั้ง70กับพี่น้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคู่นี่90เด้อพี่น้อง คันเอาเป็นคู่เด้
ครับ
นะครับผมนี่ลงแล้วนี่70แล้วนี่เอาเป็นคู่นะครับนี่แม่นี่ มีขวัญผาดหลังขวัญหาบเงินหาบทองแม่นี่ก็ งามไปอีกแบบหนึ่งนะครับพี่น้องแต่ว่าคันเอาไปตัวเดียวก็คุยกันตามนั่นเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าบ่าวหยุดโลกอะโอเคเดี๋ยวเบิ่งเล็บเรา ควายตัวนี้ก็เล็บงามคือกันนะครับพี่น้องเล็บก็ถือว่าโอเคอยู่ใส่ได้นะครับ เราก็ไปเหยียบขี้ตมมาแต่ว่าก็พ่อเห็นอยู่ดอกนะครับผม
ครับผม รับประกันตามนี้ครับ
นี่กำไรก็นะครับผมถือว่าโอเคแล้วนะครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณ ผู้ติดตาม ช่องคนสู้ชีวิตแล้วก็พวกเกษตรกรครับขอบคุณหลายๆครับที่ ให้การผลตอบรับอย่างดีครับ
ครับผม
ครับ
เป็นใดในฐานะที่เฮาเป็นนายฮ้อยใหม่เฮาเป็นคนเลี้ยงควายมือใหม่นี่เฮา
ครับ ก็ตั้งแต่
ถือว่าดนซ้ำใดจังมาตัดสินใจเดินสายนี้เอา
ก็ได้ สักพักหนึ่งครับแล้วก็
สักพักหนึ่งเนาะ
ครับผมออกมาตัดสินใจว่าสิลองเฮ็ดเบิ่งก็
ครับผม
พอไปได้ครับ
ครับผมพอไปได้เนาะ
ครับผมก็ฝากบอกมือใหม่ให้แบบ การเลี้ยงควายนี่ก็ ดีอีกแบบนะครับ
ครับผม
แต่อยู่บ้านอยู่กับครอบครัวนะครับ
ครับผม
ครับเลี้ยงไปคนก็สิให้ตอบแทน มากครับ
ครับผมเฮาเลี้ยงเพื่อให้ชีวิตเลี้ยงเพื่อ
ครับเลี้ยงเพื่อให้ชีวิตครับผม
ให้เพิ่นได้พัฒนาต่อเนาะ
ครับพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับผมเฮาก็ อาจจะแบ่งพี่แบ่งน้องเฮา
ครับ
ไปเลี้ยงต่อ
ครับ
หรือบางที่ถือควายตัวเก่าก็มี
ครับเอาไป
แต่ก็บ่เป็นหยัง
ครับผมเอาไปพัฒนาต่อได้ครับ
ครับ แต่ว่าเฮาบ่ได้ทำลายแนวอื่นเพิ่นเนาะ
ครับผม
ก็ถือว่าฝากไว้เนาะพี่น้องเฮาฝาก
ครับผมก็ขอฝากช่อง ของคนสู้ชีวิตด้วยครับ
คนค้นชีวิตครับ
คนค้นชีวิตครับผม
ครับผม ครับผม
แล้วก็ฝากเพจ ศิริรักษ์ฟาร์มควายไทยนั่นนะครับ
ครับผมใน Facebook เนาะ
ครับผมใน Facebook ครับผม
ครับผม ก็ฝากเพิ่นไว้เด้อพี่น้องเฮาเบอร์โทรครับ
เบอร์โทร 098
098
171
171
9913
9913
ครับอีกเบอร์
อีกเบอร์หนึ่งครับ
098
098
180
180
5825
5825 เบ้าหยุดบ้านท่องหลัง
ครับผม
ตำบลบ้านหว้าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องมื้อนี้มีควายงามๆมาให้แม่นางคูแล้วก็ แม่นางงามๆนะครับราคาบ่ถึงแสนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกจักคลิปหนึ่งครับผมเอาไว้ส่ำนี้เนาะเบ้าหยุดเนาะ
ครับผม
สวัสดีครับ